ถ้าวันหนึ่งคุณหายไป เขาจะรู้สึกยังไง ขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ สามไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู Justice พลังงานของคนราศีตุล สามถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก หกเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน แล้วก็สิบไม้พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ คนธาตุดิน ราศีตุลนะคะ ซื่อสัตย์จริงใจ ตรงไปตรงมา เด็ดขาด เป็นคนที่ระเบียบเป๊ะๆนะคะ มีเหตุผล แม้ว่าจะดูเป็นคนเด็ดขาด เป็นคนดุ เป็นคนเป๊ะ แต่ก็เป็นคนที่ขี้สงสารเห็นอกเห็นใจนะคะ อาจจะเป็นคนที่ทำงานเป๊ะ หรือว่าบุคลิกภายนอกคือเป๊ะมากๆนะคะ ทำอะไรจะต้องมีเหตุผล ต้องมีแบบแผน ต้องมีแผนการ แต่ลึกๆในใจนะคะ ความคิด ความรู้สึกที่มีอยู่ในใจ เป็นคนใจอ่อน ขี้สงสาร ร่าเริงสดใส เพื่อนเยอะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่าง เวลาคบใครก็คือเต็มที่ เวลามีเพื่อนไปหาเพื่อนหาฝูงก็คือ enjoy เต็มที่เหมือนกัน ในเวลาที่ทำงานก็คือเต็มที่ระเบียบมาเป๊ะๆเหมือนกันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่อยู่ในใจของคุณ คนที่คุณอยากรู้ใจเขานะคะ เขาจะเป็นใคร ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ คิงถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คิงถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม สี่เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน หนึ่งเหรียญพลังงานของคนธาตุดินแล้วก็อัศวินถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุลม คนธาตุดินนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนที่เป๊ะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเทียบความเป๊ะความดุคุณเป็นคนที่ดุกว่า บุคลิกภายนอกคุณดูเป็นคนดุกว่านะคะ แต่ว่าความใจดี ความขี้เล่น ความร่าเริงนะคะ คุณชนะนะคะ เล่นเป็นเล่น จริงเป็นจริง แต่ของเขาก็คือบุคลิกหน้าตาไม่ค่อยเปลี่ยนนะคะ ไม่ว่าจะเล่นไม่ว่าจะจริงก็คือหน้าเดียวนะคะ เป็นคนที่เด็ดขาด เป็นคนดุ เป็นคนที่มีอีโก้ทิฐิ ทำงานเก่ง เป็นคนบ้างาน เอาจริงเอาจังกับทุกเรื่องราว แต่ก็เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะ เป็นคนที่ขยัน มีทั้งพรแสวง มีทั้งพรสวรรค์ในตัวเอง หน้าที่การงานก็คือใส่เต็มจัดเต็มเหมือนกันนะคะ การเงินอาจจะเป็นคนที่วางแผนทางการเงินมีความละเอียดรอบคอบทางด้านการเงินนะคะ ในความรักความสัมพันธ์เป็นคนที่ชัดเจนทั้งคู่ เป็นคนขี้หึงขี้หวงทั้งคู่นะคะ แต่ก็เป็นคนที่เพื่อนเยอะ เป็นคนที่อัธยาศัยดีทั้งคู่เหมือนกันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า ถ้าวันหนึ่งคุณหายไปเขาจะรู้สึกยังไงนะคะ ถ้าวันหนึ่งคุณหายไปนะคะ เขาจะรู้สึกยังไง พลังงานที่ขึ้นมาความรักไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีประเด็นเลยนะคะ ต่างคนต่างมีเพื่อนเยอะเหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นคนชัดเจนนะคะ ทั้งคู่ว่าไม่โสด มีคนที่อยู่ในใจ มีเจ้าของหัวใจอยู่แล้วนะคะ ถ้าวันหนึ่งคุณหายไป เขาจะรู้สึกยังไงนะคะ หาทาง หาทุกวิถีทาง หาทุกหนทางนะคะ คิดมาก คิดเยอะ คิดวนไปวนมานะคะ จนกว่าจะได้คุณคืนกลับมา จนกว่าคุณกับเขาจะกลับมาดีกันเหมือนเดิมนะคะ หวั่นไหวฟุ้งซ่านคิดมาก อารมณ์สวิงไปมาอยู่ไม่ได้นะคะ จะต้องทำยังไงก็ได้นะคะ ให้คุณปรากฏตัวนะคะ ให้ความรักความสัมพันธ์ไม่หม่น ไม่ ไม่คลาคาสังนั่นเองนะคะ จะต้องกลับมาดีกันดังเดิมให้ไวที่สุด ไม่ชอบความสัมพันธ์ที่คาราคาซัง หากว่าคุณหายไปนะคะ ยังไงเขาก็ไม่เลิกกับคุณ ยังไงเขาก็จะตามหาคุณแล้วก็พูดคุยปรับใจ เขาจะทำทุกอย่างทำทุกทางเพื่อให้ความสัมพันธ์กลับมาเป็นเหมือนเดิม ให้คุณกลับมาเป็นเหมือนเดิม เป็นคนรักของเขาเหมือนเดิม กลับมาชัดเจน กลับมาเป็นเจ้าของหัวใจกันเหมือนเดิม พลังงานที่ขึ้นมาต่างคนต่างชัดเจนในความรักความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ แม้บุคลิกจะมีความแตกต่างกันบ้าง แต่ในเรื่องของหัวใจเรื่องของความสัมพันธ์ชัดเจนทั้งคู่ หากว่าวันหนึ่งคุณหายไปเขาจะทำยังไงนะคะ เขาจะทำทุกอย่างทำทุกทาง ให้คุณกลับมาในชีวิตของเขา กลับมาชัดเจนในชีวิตของเขาเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ